จากที่เราหายไปนานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้พ่นสีเลยครับเมื่อคืนผมเร่งพ่นสีนะครับว่า อ้อยก็ตัดไว้รอแล้วนะครับ จุดไฟแล้ว รถยังไม่ทันเสร็จเลยครับ เร่งเลยเมื่อคืนดึกเลยครับ ลองพื้นแล้ว เดี๋ยวถ้าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แดดออกดีๆเดี๋ยวจะมาพ่นสีจริงนะครับ นอกในนะครับเมื่อคืน เล็งเนี่ย ข้างในครับพ่นแล้วครับ ไหนๆทำแล้วก็พ่นไปเลยนอกใน ฝาท้าย เดี๋ยวถ้าวันนี้แดดดีเดี๋ยวมาพ่นสีจริงกันครับ สีสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือสีเทานะครับ เดี๋ยวเราปิดนะครับ ใช้เทปกาวครับหนังสือพิมพ์ปิดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเร่งหน่อยนะครับ เอาให้มันเสร็จนะครับ ข้างหน้าเสร็จแล้วนะครับ ด้านนี้เราก็ปิดแล้วนะครับ ปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เดี๋ยววันนี้กาจะพ่นให้เสร็จแล้วก็จะขึ้นบาร์นะครับ ขึ้นบาร์อ้อยนะครับ อันนี้เราก็พ่นสีจริงครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปลอกดูนะว่าสีที่เราทำจะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เราลอกให้แล้วครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี้ผมใช้สี งบประมาณ หกพันเก้าร้อย นะครับที่ซื้อมา โอเคครับ สวัสดีครับ